ได้วันนี้
26
จะแห่งไหน คนใดก็ไปด้วยกัน ก้าว
ดี
ใจเรานั้น รักกันต
ถ้าเกิดว่ามีหน้ามาร์เก็ตเราจะดูว่ามันเป็นหน้ามาร์เก็ตที่ใกล้เราที่สุดก็คือ
ส่องสาดให้
อันนี้เป็นจิตอาสา
ใจ สว่างสดใส ส่องใจ
กระปุกแป้งเจลของเรา เหลือแต่กันดอกไม้สอง
ขนาดบ้านยังไม่มีรถไฟ
ใส่เพชร ใส่เงินทองหน้า
ดับเข็นดับร้อน สาทรร่มเงาสุขใจ เขียวสาทรนี้ทอแสง เพราะปัญญา ให้เรามีฟ้ากว้างไกล ได้สร้างฝันทุกฝันบรรเจิดแจ่มใส ได้สร้างใจ ให้ใจสดใส สว่าง แสงสว่าง ส่องทางที่เรา
จะสังเกตเห็นว่า โดยข้าวตอกดอกไม้นะ
ก้าวเดินในทุกหนทาง ใจเรามัน
สา หังเจสัน ปัญจ ยานังเยธรรม
ไปจาก
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะระหะโต
เตภวันตุเตมตาปมังคลังนากัน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สุขวตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโม สาธุ
แจ่มใส ได้สร้างใจ ให้ใจสดใส
ในวันนี้นะครับวันนี้วัน
เส้นทางที่เราก้าวเดิน ไม่ขัดเขินก้าวเดินในทุกหนทาง ใจเรามัน
ที่จุนเจิมทีนะครับ
รักมันไม่เคยจืดจาง
ท่าน นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
ไม่ลาร้างไม่จางไปจากสาท
ดานไม้สักไม้พยุงไม้ต่างๆแล้ววันนี้พระสงฆ์ นะครับได้จุนเจิมแผ่น ตำแหน่งการวางก็จะมีจุดกำหนดนะครับว่าเป็นทองอาหารหวานอาหารขนม
แสงสว่า ส่องทางให้เราก้าวไกล
ทองเอก ขนมต้ม
จะแห่งไหนหนใดก็ไปด้วยกัน
ก็ ได้วางศิลาฤกษ์นะครับก็ประกอบไปด้วยไม้มงคลข้าว
ก้าวทุกก้าว เราก้าวด้วยจิตผูกพัน
แผ่นเฉพาะ พระอุโบสถต่าง
ใจเรานั้น
ๆไม้ทองเหลืองหรือสำเริงกับสีมณฑล้
รักกันใต เงาสา
ไม้หยาง
ทร
ไม้ไผ่สีสุก
แสงประหลาด
ความมีสมุนไพรต่างๆมีอำนาจในการ
ส่องสาดให้เรามั่นใจ
ผู้เป็นปัจจัย ไม้พยุง
สว่างสดใส
ไม้พยุง
ส่องใจให้หายอาวรณ์
จะเป็นพิธีตลอดทั้ง
ก้าวข้างหน้า เราก้าว
ณวันนี้พระสงฆ์
ด้วยความแน่นอน
ได้จุนเจิมแผ่น
ดับเข็ญดับร้อน
ศิลาฤกษ์ขึ้นเป็นไปด้วยไม้มงคล
สาทรร่มเงาสุขใจ
เป็น
เขียวสาทรนี้ทอแสงกล้า
แผ่นทองนะครับด้วยเช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นการ
เพราะปัญญา
วางแผ่นปิด
ให้เรามีฟ้า
ทองหน้า จำนวน 1
กว้างไกล ได้สร้างฝันทุกฝันบรรเจิดแจ่มใส
การ ปิดหล่อและปิดทองนะครับพร้อมด้วย
ได้สร้างใจ ให้ใจ
ที่
สดใส
วาง
สว่าง
กำหนดจุดในการวางไว้เรียบร้อย
แสงสว่าง
มี
ส่องทางที่เราก้าวเดิน
ชื่อมงคลต่างๆนะครับประกอบไปด้วยทอง
ไม่ขัดเขิน
และ ก็ไม้
ก้าวเดินในทุกหนทาง
ถาดบวงสรวงนะครับ
ใจเรามัน
ก็จะมีแผ่นทองไว้หน้า
รักมันไม่เคยจืดจาง
ต่างๆ
ไม่ลาร้างไม่จางไปจากสาทร เขียวสาทรนี้ทอแสงกา เพราะปัญญา
และถาด เตรียมไว้แล้ว
ให้เรามีฟ้า
นะครับ เป็นคือเป็น
กว้างไกล ได้สร้างฝัน
พิธีที่ ถือว่าเป็นการกระทำนะครับ
ทุกฝันบรรเจิดแจ่มใส
ในการสร้างอุโบสถ
ได้สร้างใจ
นะครับ
ให้ใจสดใส สว่าง แสงส
พระวินัย
ที่เราก้าวเดิ
ตั้งใจปฏิบัติเลยนะครับ
น ไม่ขัดเขินก้าวเดินในทุกหนทาง ใจเรามัน รักมันไม่เคยจืดจาง
ต่อได้
ไม่ลาร้างไม่จางไปจากสา ทรได้สร้างฝัน
แล้วคนจะแต่งงานเนี่ย
ทุกวันบรรเจิดแจ่มใส ได้สร้างใจ ให้ใจสดใส สว่าง แสงสว่าง ส่องทางที่เราก้าวเดิน ไม่ขัดเขินก้าวเดินในทุกหนทาง ใจเรามัน รักมันไม่เคยจืดจาง ไม่ลาร้างไม่จางไปจากสาทร